สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าดิโอลด์สยามนะครับพลาซ่านะครับ อ่าเขตพระนครนะครับรู้จักกันดีอยู่แล้วแหละครับดิโอลด์สยามนั่นเอง นะครับก็มีรูปภาพเนี่ยครับสวยๆแต่ถ้ามาตอนกลางวันอาจจะสวยอีกแบบหนึ่งอ่านี่ครับดิโอลด์สยามพลาซ่าโอ้โหแบบดูมิตินี่อลังการมากนะ เจ๋งมาก เหมือนทำใหม่อ่ะแล้วสวยมาก เนี่ยครับขนาดป้ายเนี่ย ผู้ชมครับ กระเถิบนิดนึงนะ แบบยังสวยเลยนะครับ ยังคู่มากับ Big C Food Test เมื่อก่อนไม่มีเดี๋ยวนี้เพิ่งมี นะครับโอ้โหแบบมุมนี้อลังการมากๆนะบอกไว้ก่อนเลย มาพร้อมกับร้านปืนอีกหลายร้านเลยครับ โอ้โหแบบ เขาเรียกว่าเดี๋ยวผมไล่ไปทีละเจ้าเลยแล้วกัน เริ่มจาก Pistol Master นะครับบริษัท Pistol Master จำกัด นะครับรับสั่งและจำหน่ายอาวุธปืนและกระสุนปืนทุกชนิด โอ้โห บริษัท Arm and Ammunition โอ้โหก็อาวุธนั่นแหละ ปืนเทวราช อันนี้ใช่อันนี้ครับปืนเทวราช มันจะมีป้ายบอกอยู่ นี่อันนี้ครับปืนนครหลวง ห้างหุ้นส่วนจำกัดอ่าปืนนครหลวงนะครับ รับสั่งและจำหน่ายอาวุธปืนและกระสุนปืนทุกชนิดเพราะว่าย่านนี้เขาจะเป็นย่านที่เขาเรียกว่าขายปืนเยอะนะครับ นอกจากบริเวณตรงห้างแล้วเนี่ยยังมีบริเวณข้างเคียงนี้ก็มีอีกหลายร้านเลยนะครับปืนอีกหลายเจ้าเลย นะครับอันนี้ครับห้างหุ้นส่วนจำกัดปืนยุทธไกร นะครับห้างหุ้นส่วนจำกัดห้างหุ้นส่วนจำกัดปืนก่อเกียรติห้างหุ้นส่วนจำกัดปืนจิรฉัตรโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดนี่ครับปืนยุทธไกร อันนี้ครับห้างหุ้นส่วนจำกัดปืนวิชา นะครับนี่ครับปืนวิชา หจกปืนวนาวานหจกปืนปิยรมหจกปืนไพลิน นะครับอันนี้ครับปืนพงห้างหุ้นส่วนจำกัดปืนพงครับผม นะ ข้างๆมีหมดเลยแล้วก็นี่ครับบริษัทไทยบิดกันจำกัด นะครับแล้วก็ปืนเพชรกำธร นะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดปืนเพชรกำธรครับ แล้วก็ทีมกล็อก หรือชื่อร้านว่ากล็อกนั่นเองนะครับอันนี้ ใช่กล็อกนะครับ แล้วก็อันนี้ครับห้างหุ้นส่วนจำกัดสหเทพอินเตอร์เนชั่นแนล นะครับหรือว่าร้านปืนสหเทพนั่นเอง นะครับ นี่ครับห้างหุ้นส่วนจำกัดปืนเอราวัณ นะครับโอ้โหมีสองสองบูธสองซุ้มเลยนะปืนเอราวัณทั้งคู่เลยนะครับอันนี้ก็ปืนเอราวัณอีกเช่นเดียวกันนะครับ โอ้โหอันนี้ยังไม่มี นะ แล้วก็นี้ครับไกอาร์ม ห้างหุ้นส่วนจำกัดปืนเกาะเพชร นะครับโอ้ยร้านปืนทั้งนั้นครับ ไกอาร์ม อันนี้ครับโอ้โห เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือโซนปืนครับ จากดิโอลด์สยาม เขาเรียกว่าเยอะมากๆนะ โอ้โหเรามองมุมนี้นี่ก็สวย อร่ามเลยทีเดียว นะครับ โอ้โหดิโอลด์สยาม นี่ครับบิ๊กซีฟู้ดเพจ นี่ครับเข้าๆประมาณนี้ครับ โอเคอยากมาแล้วล่ะสิมาได้ครับที่ดิโอลด์สยามพลาซ่านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ